สมเด็จ M สิบหก ครับฝ่ายแดงพยายามโอ้โหตัวเล็กกว่าเยอะครับท่านผู้ชมมาแฟนๆแฟนๆนี่ร้องเกลียวเจ้าเลยครับปุ้ยจะไหวหรือนี่เดี๋ยวก็ดูครับจะเป็นอย่างไร นักชกฝรั่งเศสนักชกฮอลแลนด์นี่จริงๆแล้วก็อ้าว โอ้ยสมเด็จลุกไล่ครับตัวเล็กกว่าต้องเร่งทำหน่อยพยายามเตะขาโอ้ยโดนเข้าไปทีหนึ่งเหมือนกัน นักมวยต่างต่างประเทศนั้นเรียกว่าบางครั้งจะไปประมาทไม่ได้นะครับเขาเป็นเขาเรียนรู้เพียงแต่ว่าความหนักหน่วงความแข็งแรงยังสู้นักมวยไทยไม่ได้เท่านั้นเองครับ แต่ว่าถ้ามวยใหญ่ๆด้วยกันแล้วตอนนี้ไทยเราเป็นรองเยอะทีเดียว ทางด้านอาเมดลีนคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงเคยชกมวยไทยมายี่สิบ ยี่สิบกว่าครั้งแล้วนะครับ
จากฝรั่งเศสนะครับบินตรงมาที่ แอน เอ เลยครับ องอาจครับ
ครับชนะมายี่สิบครั้งแพ้สองครั้งโดยน็อกเธอสิบสองครั้งครับ เป็นลูกศิษย์ของคนไทยด้วยกันคือคุณ คุณผาน้อยวรวุฒิครับ
หรือคุณหมูขอนแก่น
ครับนักชกที่เรียกว่ามีแข้งซ้ายหนัก มหาบาลัยเเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน โอ้ยเตะขวาเข้าไป สมเด็จพยายามเล่นนะครับจุดอ่อนของนักมวยต่างประเทศนั้นอยู่ที่ขาโอ้ยเดี๋ยวเข่าการจิ้มเข้าไปนี่ถ้าเผื่อว่าต้นๆเอาไม่ลงนี่ท้ายๆลำบากครับบอกกันไว้เลยว่าถ้าต้นๆไม่ลงในท้ายๆลำบากเหมือนกันสมเด็จเพราะว่าตัวเราเล็กกว่าเขาพอสมควรครับแต่น้ำหนักใกล้เคียงกัน
ตีให้เตี้ยก่อนเตะให้เตี้ยก่อน
ต่างชาตินั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะ รู้นะครับว่า ตัวเขาใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเขาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ท่านผู้ชมต้องทำใจนะครับสำหรับมวย
เด็ดโดนเข่าเข้าไปนะครับ แต่ดูแล้วนี่ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับโอ้โหความแข็งแรงต้องอยู่ที่ของเราแต่ว่าแม้ว่าจะตัวเล็ก ก็ตามครับ ดูลีลายังเก้งก้างนิดหน่อยครับทางด้านนักชกชาวฝรั่งเศสคนนี้
ครับ คือยังยืนไม่แน่นครับ ถีบยันก็ยังอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ว่าความมั่นใจของคุณผาน้อยวรวุฒิผู้ที่ควบคุมมาเขาบอกว่าเขาต้องชนะให้ได้เพราะทั้งฝรั่งเศสทั้งฮอลแลนด์นั้นชอบมาก ยังดีดแข้งปะปายอยู่สมเด็จจะทำยังไง ยังจะทำอย่างไร
การนำมวยไทยขึ้นสู่สากลหรือว่าสู่ระดับโลกนั้น เรื่องแพ้ชนะเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะถือเป็นเรื่องใหญ่ครับเพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ต่างชาติยอมรับนั่นเอง
คำว่ามวยไทยนี่สำคัญครับคุณองค์อาจครับ M U A Y T H A I นี่อย่างเขาเรียกอย่างนี้
มวยไทยโลกก็พยายามครับพยายามที่จะใช้คำว่ามวยไทยเอามาแลกกัน โอ้โหสมเด็จโดนเข้าไปทีนึงยุ่งแล้วนะครับ
ยุ่ง
มาถ้าเกิดอย่างที่บอกแล้วว่าระยะยาวนี่ลำบากเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของความ หนักหน่วงนั้น มาหมัดหนึ่งสอง ต่อและ เอช ดี โปรโมชั่นกำลังถ่ายทอดสดครับศึกมวยไทยถล่มโลก ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อาเมดลีนครับจากฝรั่งเศส สมเด็จ M.16 พยายามที่จะเตะต้นขาเขานักมวยต่างประเทศก็ก็รู้นะครับพยายามระมัดระวังขาเหมือนกัน เอาละครับสมเด็จก็มีหมัดอยู่ แข้งซ้าย ไม่กลัวครับแอมเมลีน พยายามป้องกันที่ขา
อาเมดลีนโต้ตอบทั้งหมัดทั้งแข้ง ตอนนี้เขายังยกขาบังไม่ได้คุณผัดน้อยบอกว่ายกขาบังบังบังไม่ได้สมเด็จดีดแข้งซ้ายไปก่อน ต่อยซ้ายไปขวาไปอีกไปซ้ายอัดหน้าขาอาเมดลีนโต้ขึ้นมา ไปขวาแล้วก็ต่อยซ้ายขวา
ประสบการณ์ครับต้องพูดประสบการณ์นิดหนึ่งก็ว่าแล้วครับเราต่อยมวยไทยมามากกว่า เนี่ย ก็ไม่มีอะไรครับทางด้านการออกอาวุธนั้น โอ้โหแข้งขวาโดนเข้าไปเต็มๆอาเมลินเฉยครับ ท่าทรหดของเขานี่ก็ไม่เบาทีเดียว มวยในค่ายของคุณผาน้อยวรวุฒินั้นก็บอกว่าก็มีหลายสิบคนนะครับ มีทั้งมาเพื่อออกกำลังแล้วก็มีทั้งชกจริงๆจังๆนะครับอย่างอาเมลินคนนี้ ก็ลูกศิษย์เขานั้นก็ได้ขึ้น ชิงแชมป์โลกของสภามวยไทยโลกอีกสองคนครับเดี๋ยวก็คงจะได้ชมกัน สมเด็จออกแข้งก็ต้องเล่นลีลาแล้วครับตอนนี้ไม่ไม่เข้าแลกไม่เข้าใกล้ เพราะยกที่หนึ่งในเข้าใกล้เกินไปครับ หรือว่ารีบร้อนไปนิดหนึ่ง เลยเจอหมัดเข้าไปหลายชุดทีเดียวแข้งแข้งซ้ายแล้วขวา
แสดงว่าเขาพัฒนาฝีมือได้ดีครับคุณองค์อาจครับ
ดับเกินครับจากสังเกตที่ที่แผ่นหลังของทางด้านแอมเบดลีนนั้นเป็นรอยรอยเท้าห้านิ้วของสมเด็จนะครับ
ครับ แดงเป็นปื้นเลยครับ
ประทับตราไว้เลยโอ้โห
อาเมดรีนจากฝรั่งเศส
เจอแข้งเข้าไปทีนึง
จดจ้องกันอยู่สำหรับสมเด็จนั้นพยายามเจาะขาไว้ก่อนเจาะยางเจาะขาไว้เรื่อยๆตีให้เตี้ยซะก่อน เตะให้เตี้ย เด็ดต้อง ขู่ไว้ก่อนครับลีลาการขู่ไว้ก่อนของสมเด็จนี่เข้าท่าทางใจฟอแล้วก็ไปเลย อาเมดเลนไม่รู้เรื่องกับการขู่ ถอยไปเรื่อยๆ
เดชเองพยายามใช้เตะครับเตะต้นขาแต่ว่าอเมริกแก้ด้วยการออกหมัดซ้ายหมัดขวา พยายามเบิ้ลแข้งเข้ามาอีกทีหนึ่งโอ้โห ผิวดำครับกับผิวขาวมาเจอกันเข้าใกล้เตะตัดต้น ท้ายเข้าโอ้ยเข้าไปเจอเข่า
อ๋อมาช่วงท้ายของยกที่สองแล้วอาเมลินไป
แต่ว่ายังยังไม่เป็นอะไรครับสนุกครับแฟนมวยที่นี่หมดยกที่สอง ยกที่สาม อาเมดินครับ
กระโดดใส่เลย
มาเรียกว่าใส่กางเกงเนี่ยเขาจะพยายามให้เหมือนมวยไทยทุกอย่างครับ แล้วมวยไทยครับ
ก็เราบอก ก็เราบอกเขาแล้วให้หัดมวยไทยเราให้ให้กางเกงให้กระจับให้ผ้าประเจียดอะไรทุกอย่างเราให้ให้เขาทำตาม
นั่น
ตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มมีแล้วเริ่มมีอาวุธดีๆแล้ว
ครับ นั่นคือข้อกำหนดครับข้อกำหนดของสภามวยไทยโลกนะครับถ้าเผื่อว่า จะให้เป็นแบบแผนต้องยึดตามข้อกำหนดของสภามวยไทยโลกครับที่ได้วางเอาไว้มวยไทยนั้นต้องมีไหว้ครูครับเป็นประการสำคัญ
จะได้ผลหรือเปล่าสำหรับการเจาะยางของสมเด็จ M สิบหก ท่านผู้ชมติดตามต่อนะครับ ตั้งใจเหลือเกินสำหรับสมเด็จวันนี้
โอ้ยหมัดเข้าไปครับน้ำกระจายทีเดียว ในยกที่สาม ออกแข้งขวาไม่โดนครับ มาแต่ว่า หมัดของเขานี่ ด้าน อามาลีนี่ก็ลำบากเหมือนกันครับ ในการชกวันนี้ครับได้รับ ว่าแจ้งมานะครับว่า จะใช้อาวุธได้ครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอก ไม่เหมือนมวยไทยยุคก่อนๆครับที่มาชกต่างประเทศทีไรแล้ว โดยเฉพาะศอกนั้นจะถูก ข้อกำหนดว่าห้ามใช้นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อถูกต้องตามกติกามวยไทยจริงๆแล้วนี่ต้องอิสระครับเรียกว่าฟรีเลยทีเดียว หมัดเท้าเข่าศอกเป็นอาวุธหลักเป็นแม่ไม้นะครับ
มีความเป็นอยู่ง่ายๆสำหรับสมเด็จ M สิบหก นะครับเช้านี้ ซื้ออาหารให้กินสมเด็จไม่กินเนี่ยเพราะว่าเป็นสเต็กไปอย่างนั้น ความเป็นอยู่ง่ายๆกินข้าวกับน้ำปลาครับสบายดีสำหรับ
พูดถึงพูดถึงเรื่องอาหารการกินแล้วนี่ครับ ที่ แอล เอ เองนี่ก็อาหารไทยเยอะทีเดียวครับ คนไทยมาอยู่เยอะแล้วก็ประกอบการร้านอาหารครับบางร้านนี่อร่อยกว่าเมืองไทยสิครับ มาดูดูมวยกันจิ้มเข้าไปอีกทีนึงจิ้มเข่ามา โอ้โหเรียกว่าแกหิ้วเลยมา แกก็ โดนตีเข่าเนี่ยหันไปยิ้มกับทางด้านคนดูอีกนะทางสมเด็จ แม่
คนดูชอบใจมากเลย
เป็นคนอารมณ์ขันจริงๆครับ ไม่รู้ว่าแกล้งขันหรือว่า ยังไงก็เหมือนกันครับโดนตีเข่า เมื่อสักครู่นี้ เป่าปากปูดๆครับเขามีปัญหาครับ
แกเพิ่ม แกเพิ่มสีสันให้กับฝรั่งที่เข้ามาชม
ครับ ปัญหาของนักมวยนั้นก็เหมือนกับพวกต่างประเทศไปบ้านเราครับ เวลาเรามาต่างประเทศก็จะในลักษณะเดียวกันก็คือเรื่องของอากาศเรื่องของการผิดเวลานั่นเอง
มา
ธรรมชาติไม่เป็นธรรมชาตินะครับ
มาปลายยกแล้วครับ กรรมการบอกเร่งแล้ว
สี่ครับ สมเด็จ M.16 ฝ่ายแดงครับกางเกงขาวคาดแดง อาเมดลีนนักชกชาวฝรั่งเศส ชกแบบมวยไทยตามกติกาไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าคนให้คะแนนเป็นชาวอเมริกันครับเพราะว่าตามกฎตามข้อบังคับของ รัฐครับในแต่ละรัฐนั้นจะต้องใช้กรรมการ ประจำรัฐขึ้น ขึ้นห้าเพื่อแล้วก็ให้คะแนนนะครับ เด็ดออกข้างซ้ายมาทีนึง และในการให้คะแนนนี้ท่านผู้ชมครับก็คงจะอาจจะแตกต่างกับโอ้ยดูเหมือนจะแตกหรือเปล่าครับเจอเข้าไปโอ้โหสมเด็จชี้เลยครับบอกว่าแตกแตกแล้ว ผมเองก็ยังไม่เห็นชัดเจนครับว่าอย่างไรแตกตรงไหนครับ โอ้โหแตกแต่เลือดไม่ออกครับ แพทย์สนามเป็นยังไงครับ แพทย์สนาม ของสมเด็จเป็นยังไงยกนี้ยกที่สี่
สมเด็จต้องซ้ำแผลเก่าครับ
ทางด้าน อาเมดลีนนี่แหมพอเจอแล้วทำท่า เจอแผลแตกนี่ไม่ค่อยเอาครับมา วิ่งเข้าหาอาจารย์เลยทีเดียวโอ้ยลุยลุย แลกกันแล้ว แหมถ้าเผื่อไปแลกกันนี่ก็เสียวเหมือนกัน แตกเยอะครับแต่ว่าแผลเลือดไม่ออกครับเวอร์ลึกเข้าไป แหมอย่างนี้ได้ซ้ำอีกสักทีสองทีครับ คุณผาน้อยก็บอกว่าให้พยายามใช้หมัดมากๆสอนลูกศิษย์ของตัวเองครับ
ลูกจับทุ่มนี่ยังเป็นของสมเด็จอยู่เพราะว่าเราซ้อมปั้มมาดี
โอ้ยแข้งซ้ายลูกนี้ครับโดนเข้าไปเต็มๆทีเดียว การก้าวเข้ามาสู่อินเตอร์หรือว่าเข้ามาสู่สากลแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแพ้ชนะนั้นไม่ไม่น่าจะพูดถึงครับ แต่ว่านักชกไทยนั้นก็ทำให้ดีที่สุด พยายามโชว์เลียดลายโชว์ศิลปะมวยไทยครับให้ดีที่สุดให้เขา เรียกว่าได้ศึกษากันโอ้โหโดนหมัดเข้าไป สมเด็จโดนนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดน แต่เมดลีนเดินบี้เข้ามาแล้วก็ไม่กลัวครับตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสีย เลือดก็ยังซึมๆมานิดหน่อยเท่านั้นเอง ยกที่สี่ครับ ปีกลองเร้าใจทีเดียว เด็ดยังเข้าไม่ได้ครับ พยายามใช้จังหวะสองโอ้โหเจอเข่าของสมเด็จเข้าไปอีกทีหนึ่ง เนื้อตัวนี่แดงเป็นปื้นครับเป็นรอยไหมเป็นแผลห่อเลือดหมดแล้วครับและนั่นอาเมดลีน นานๆจะได้เจอของจริงอย่างนี้ครับ ส่วนมากต่อยกับนักชกฝรั่งเศสของเขาเองหรือว่าต่างชาติด้วยกันก็ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรถึงขนาดนี้ครับ เจอแข้งเข้าไปทีหนึ่งโอ้ยดังเพี้ยเลยทีเดียวแถบขวาทั้งแถบครับไหม้ไปหมดแล้วทางด้านอาเมดลีน สมเด็จ ก็สู้ใจขาดครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ร่างกายจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ ไอตอนมาจากเมืองไทยนะดีครับแต่ว่าโอ้โหมาถึงนี่เปลี่ยนอากาศผิดเวลาก็ยุ่งเหมือนกัน ออกแข้งซ้ายแต่ว่าโดนหมัดจ้วง
แตก
นักชก
เลยครับสำหรับ
ต่างชาติเนี่ยครับเขาพัฒนาฝีมือมาได้
มวยฝรั่งเศสคนนี้
มากมายเลยนะครับ
อาเมดเดนคนนี้น่าน่าดูนะครับ
อาเมดรีนจากฝรั่งเศส
ฮะ
ได้เปรียบทางด้านสมเด็จ เอ็ม สิบหก ของเรานี่ก็
ครับ
รูปร่างใหญ่โตกว่าแยะนะครับครับ
ใหญ่กว่าเยอะเลย
ยกนี้ต้องให้ระวังให้ดีเพราะว่าจะต้อง
คิดว่าสมเด็จก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะครับการนี้นะฮะแต่
ฮะ
เขาจะต้องเร่งแล้ว
ก็ใช้ศิลปะมวยไทยนะครับได้ดีกว่า
จะต้องออกอาวุธอย่าง
ครับ
อย่างมากแล้วต้องขยันนะ
เรียกว่า พื้นเพของสมเด็จเองก็เป็นมวยที่จังหวะฝีมือแล้วก็แม่ไม้มวยไทยครบเครื่องอยู่แล้ว
ต่อแตะต่อแตะไป
ครับ
อ่าแต่
เรื่อยๆ
แล้วก็ไม่ค่อย
ว่ามันจะ
เข้าไป
<coughs> ไม่ค่อยชอบเข่านะฮะไม่
อา
อืม
ชอบเข่าเข่ากับเข่ากับหมัดนี่สมเด็จไม่ค่อยชอบ
เมดลีนนั้นต้องเร่งแหละเพราะว่า ไม่มีอะไรที่จะเหลือให้กับเขาอีกแล้ว
ครับ คือตอนนี้ ต่างชาตินี่ต้องยอมรับนะครับว่านักมวยใหญ่นี่เขาโอ้โหชกได้ดีเหลือเกินของเราต้องพยายามหา
ยกสุดท้ายแล้ว
ยกสุดท้าย
ครับ
นะครับ
ครับยกที่ห้าครับ มวยไทย จริงๆแล้วก่อนเวลานั้นมีมวยหญิงครับมวยไทยก็เป็นการชกของญี่ปุ่นกับอเมริกาครับแล้วก็ญี่ปุ่นชนะไปเดี๋ยวคงจะได้ คุยในรายละเอียดให้ผู้ชมได้รับทราบ เป็นนีนครับพยายามอ้าวแล้วตอนนี้ยกสุดท้ายเรียกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แผลแตกนั้นเลือดไม่ออกมาโอ้ยสมเด็จโดน
แต่สมเด็จต้องโต้นะตีเข่าด้านหลังกองเชียร์เริ่มเชียร์แล้วเริ่มมาแล้ว กรรมการทางนี้เขาบอกว่าถ้าออกอาวุธน้อยเล่นลวดลายนี่แพ้ได้ ฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าสมเด็จจะชนะในตอนนี้นะครับยังยังยังอีก อาเมดลีนจากฝรั่งเศสเริ่มแล้วเริ่มขยโยกเข้าไปแล้ว คุณสมภพสิงหสิริมาบอกผมว่าอาเมดลีนคนนี้สำคัญนะครับปอดใหญ่ด้วยตั้งใจฝึกหัดมวยไทยด้วย
ก็คงต้อง
ยืนระยะได้ห้ายกนี่ก็ถือว่าดีแล้วนี่เห็นไหมตีเข่าได้แล้ว
ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยแหละครับ สำหรับการศึกษามวยไทยเข้าไปจะให้น้ำหนักนี่แหละครับ เปรียบเทียบเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบกันระหว่างแข้งไทยกับแข้งฝรั่ง
เขาได้ป่านนี้แล้วเราก็น่าดีใจด้วย เพราะว่าเขาตั้งใจหัดมวยไทย
โอ้โหแข้งขวาของสมเด็จแข้งซ้ายมาอีกทีหนึ่ง แต่ก็หลอกครับหลอกจะเตะขวาแต่ว่าจิ้มหมัด คู่ต่อไปนี่ก็จะเป็นการชกของไมเคิลเลฟัตกับแสนไกลศิษย์ครูออสนะครับไมเคิลเลฟัตนี่ เชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยนั้นคงจะจำได้ดีครับเป็นนักมวยที่เรียกว่ายังหาคนไทยน็อกเขาไม่ได้นะครับ
และเป็นการชิงแชมป์ด้วยชิงแชมป์มวยโลกด้วยมวยไทยโลกด้วย
ก็ สมเด็จโดนหมัดไหมไม่โดนครับยกนี้ยกสุดท้ายแล้วออกแข้งซ้าย
สมเด็จต้องต่อยให้ถูกใจ คนชมในเวทีนะครับ ก็เลยออกออกอาวุธเรื่อยๆ ต่อแตะต่อแตะไปเรื่อยๆ
โอ้โหพยายามเล่นการก้านคอเลยครับ
อ่า
<laughs> จังหวะเขารู้นะครับว่าไม่ทำไม่ซ้ำ ก็ เรียกเป็นเรื่องที่ศึกษามาอย่างดีอย่างถูกต้องแล้วครับหมัดหนึ่งสอง สมเด็จแข้งขวา กัดฟันสู้แล้วครับ มาหมัดขวาโดนเข้าไปก้นเตี้ยเลยทีเดียว นี่ครับ
ทำอะไรก็ดีไปหมดครับสำหรับสมเด็จ
เป็นการเตะขู่ครับเตะกราดเอาไว้ มีกลองรัวแล้วครับมาสู่ช่วง นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวก็คอยดูครับว่าลีลาของสมเด็จ M.16 นั้นจะเป็นอย่างไรครับ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของคุณบรรจงกุลมาธรครับ การผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่น แห่งเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ วันนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวกลับไปตัดมีโบนัสให้ไหมในฐานะมาโชว์ฟอร์มไกลถึง สหรัฐอเมริกาครับสำหรับสมเด็จ M.16
กรรมการเร่งแล้วครับตอนนี้ปลายยกแล้ว
ปลายยกสุดท้ายครับ
ปลายยกแล้ว โยกครับ
ยกสุดท้ายครับยกที่ห้า จะความสูงนี่จะต่างกันเยอะทีเดียว เช่นเดียวกับสีผิวครับ เดี๋ยวคงจะมีการ ขึ้นมาบนเวทีแล้วครับ
คงจะมีการเต้นให้แฟนมวยที่อเมริกาได้ชม
หน้า นี่ โอเล่โอเล่โอเรเดอร์นะครับ เพลงฮิต ลีลาของเขาครับ สมเด็จ M.16 กว่าจะหมดยกห้าไปได้นี่เรียกว่าเอาน้ำลายเหนียวทีเดียวบรรดา พรรคพวกพี่เลี้ยงนี่ก็เข้าไปลุ้นกันนะครับเพราะว่า จนถึงนาทีนี้สมเด็จเองก็เรียกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เพราะว่าเจออากาศเปลี่ยนครับเป็นไข้
เกือบตายว่างั้นเถอะ
แรม แรมบ้าแรมบ้า แต่ก็ยังมีความสนุกสนานครับ เดี๋ยวจะมีการประกาศคะแนนครับ
Gentlemen, after five rounds of Muay Thai, we have a unanimous decision. Here are the score totals. Doctor Nelson Hamilton scores it forty-nine to forty-six. Abe Belardo scores it fifty to forty-five, as well as Chris Adrian fifty to forty-five in favor of the winner, Somdet M.
ชนะคะแนนเอกฉันท์นะครับ
Sipho.
เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยเต้นให้ท่านผู้ชมชม
สมเด็จ นะครับ
นี่